สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เอาใบไม้เปลี่ยนสีมาฝากเด้อจ้า เลิกงานก็เห็นต้นนี้มันงามก็เลยแวะถ่าย ก็บ่เห็นหุงดอกจ้า นี่บ่ได้ใส่แว่นตา แล้วก็แดดแยงตา ข้อยบ่ค่อยเห็นปานใดจ้า หวังว่าคือสิเห็นต้นไม้อยู่ดอกนะจ้า อยู่ข้างบริษัทอันเทสฟิล์ม สวยงามตามท้องเรื่อง ฤดูใบไม้ร่วงจ้ะ ต้นนี้ ต้นนี้ก็สวย ดอกไม้ก็งาม ดอกอันนี้มันทนฝนเด้อจ้ะ นี่ดอกมัน โอ้ มันทนหนาวจ้ะ ข้อยก็เป็นบ้าเว้าลวงเว้าเลย บ่มีคลิปมาฝากเพื่อนๆ จ้ะ เห็นข้างทางสวยก็เลยเอามาฝากกันจ้ะ บ่ว่ากันเด้อ ช่วงนี้ข้อยลดความอ้วนจ้ะ ก็เลยบ่ค่อยกินปานใด โอ้ จอดจักรยานเด้อจ้า จะเดินไต่สะพานขึ้นมานะคะ พุ้นนะจ้ะ เห็นบ่ งามบ่ นั่นเครื่องบินขึ้นจ้ะ อยู่ข้างสนามบินเด้อ เครื่องบินขึ้น ไป ผู้ใดบินไปไสเนาะ บ่ย้านโควิดโคโรนาบ่เนาะ จ้ะ บรรยากาศนี่จ้ะ ท้องร่องน้ำ น้ำหม่องนี้ คันเวลาอันหนาวๆ มาก็เป็นน้ำแข็งคือกันละจ้ะ จ้ะ บรรยากาศสวยๆ มาฝากเนาะค่ะเนาะ บ่มีแนวหามาฝากก็หาแนวนี้แหละจ้ะ มาฝากเพื่อนๆ เดี๋ยวสิเอาดอกอันนี้ให้เบิ่งเด้อ ดอกอีหยัง เขาเอิ้นดอกอีหยัง นี่จ้ะ สวยๆ อยู่ฮิมทางเด้อ เขาปลูกไว้ฮิมทาง งามจ้ะ มันถืกหนาว มันลวกแน่เลยจ้ะ เนาะจ้ะเนาะ พ้อกันคลิปใหม่ สวัสดีค่ะ สาว Jamriang กระถินพลัดถิ่นเด้อจ้า